เดี๋ยวดูนะฮะ ultimate Zigzag มีไหมครับ วน 1 2 3 step เฮ้ย โอ้โห มันหลบ นี่แน่ โอ้โห โดนเพื่อน จัดการมัน สวย โอ้โห
Killing spree.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม HOK นะครับ หรือว่า Honor of King นะ วันนี้ก็จะมาเล่นโหมดพิเศษนะครับ เป็นคล้ายๆกับ Crazy Skill เลยนะ วันนี้ก็สุ่มได้เป็นต้นฉบับของลาวิลหรือว่ายอนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ ulti บังคับได้ skill ก็น่าจะคล้ายลาวิลนะ ulti อะไรแบบนี้ครับ คล้ายๆกับโหมดCrazy Skill นะครับ ที่นาตาย่ายิงได้ 3 ทาง แต่ว่าตัวนี้มัน skill 2เหมือนยอน <laughs> skill 1 ulti ลาวิลอะไรแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเกมต้นฉบับนะตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไง ulti บังคับได้นะครับ ได้มาละ ulti ไป อันนี้ขอโดนก่อน มันต้องบังคับตรง skill เนาะลืมไป ไม่สามารถบังคับตรงปุ่มเดินได้นะครับ แต่ต้นเกมเราคือแบบยิงรัวแล้วก็แรงมาก เอาปะเอาปะเอาปะ ผมทีเดียวอะได้ หมดนะ เฮ้ย มาดี โอ้โห ตายเหมือนกัน <laughs> ก็โดดได้2รอบ เหมือน flicker ได้2รอบ มาเกิดมาแล้วครับ ยิง ulti ไป บิน บังคับ ฟิว เฮ้ยแต่บังคับยากอยู่เนี่ยไปโอ้โหโดน ไม่ตามต้องการเลยโอ้โห นี่กูดาวเสร็จแล้ว ทางไหนดี เดี๋ยวลองบังคับดู โอ้โห เหมือนมันจะเลี้ยวนะแต่ว่าก็แอบแบบยากนิดนึง แบบนี้ก็ต้องเล็งให้ดีๆแล้วล่ะ คาบอคาป้อมอะไรวะเนี่ยโอ้โห skill ใครวะเนี่ยแต่บาง skill ก็อาจจะแตกต่างไปบ้างนะครับ
开始撤退。
ได้ เดี๋ยวดูนะฮะ ultimate Zigzag ยิงไหมครับ วน 1 2 3 step เฮ้ย โอ้โห มันหลบ ตีแน่ โอ้โห โดนเพื่อน จัดการมัน สวย โอ้โห งงดิ ฝั่งตรงข้าม ultimate Zigzag ได้ ยิงครับ ตาย เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห แรงมาก แรงเกิน เจอ ultimate Zigzag ไป
请集合
กลับมา โอ้โห บินรอบโลกสักทีหนึ่ง เรียบร้อย <laughs> จบ ไม่โดนใครสักตัว ได้นะครับ ได้นะครับ เขาก็ตาย เพื่อนมันคอยเติมตลอดเลยนะครับไอตัวนี้มันก็ skill แม่นมาก ยิงตรงนี้ไปแล้วก็ออกนอกโลกก็ได้ครับ แล้วก็สามารถบังคับตรง skill แบบซิกแซกบิน นี่เลย รอบโลก แล้วก็ไม่โดนใครเหมือนเดิม
开始撤退。
ตายหมด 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 โอ้โห ไม่ได้ใช้ ulti เลยนะครับ จังหวะนี้ ยิงอย่างเดียวเราเก็บคิว
请求集合。
3 วิ ไม่แล้ว ulti ทั้งบน
请求集合。
ผมบังคับยาก อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว โดน โดนนะครับ แต่ไม่มีใครเติม จบเถอะ เอาจบ <laughs> ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ปะ ประมาณนี้ครับ จบเร็วเกินไป โอ้ยังมีตัว ต้นฉบับของนักมวยอะไรแบบนี้นะครับ สนุกมากเล่นคือแบบไหลลื่นมากๆเลย โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับต้นฉบับของน่าจะลาวิวหรือว่ายอนนั่นแหละนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดซับนะครับ มาเล่นดูเฉยๆ เกมHOK เดี๋ยวดูนะฮะ ultimate Zigzag ยิงไหมครับ วน 1 2 3 step เฮ้ย โอ้โห มันหลบ ตีแน่ โอ้โห โดนเพื่อน จัดการมัน สวย โอ้โห
Khi trao người cho ta phận duyên đôi lứa đôi nơi, lời hẹn ước xưa giờ đây cũng sẽ hóa thừa, mơ ước bên nhau đành thôi gửi trao người giao đón đưa, giọt buồn vương trên màu mắt ai phía xa.